สวัสดีค่ะ อัปเดต story นะคะ EP 03 กันค่ะทุกคนนะคะ มาอัปเดตพลังงาน อัปเดตสถานการณ์นะคะ ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ขอดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอ story นี้หน่อยค่ะ ว่าตอนนี้คุณกำลังเป็นอย่างไรนะ พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอนะคะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ตรงฟังต่อไม่ตรงเลื่อนผ่านได้ ฟังเป็นการ guideline นะคะ ใบแรกพลังงานแห่ง7ถ้วย พลังงานของคนที่ต่อสู้นะคะ คุณกำลังอยู่ใน ลู่วิ่งของคุณนะคะ จิตของคุณนะคะ อยู่ในจิตของตัวเอง บางทีแบบจิตของคุณอาจจะล่องลอยออกไปนะคะ ผ่านสถานการณ์ผ่านผู้คนผ่านเรื่องราวนะ หลายคนอาจจะเจอการรบกวนทางด้านแนวความคิดนะ เป็นสนามรบเนาะที่แบบซาตานใช้เล่นกับคุณนะ มีหลากหลายอย่างที่มาวนอยู่รอบคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานลบ พลังงาน toxic นะคะ คำถามที่ชวนให้คุณวิตกกังวลแต่ว่าคุณเอาอยู่นะ เนื่องด้วยคุณมีความเข้มแข็งในจิตใจ 7ถ้วยแล้วดูสิเป็นผู้หญิงที่แบบนั่งอยู่ท่ามกลาง ธาตุต่างๆที่วนอยู่รอบตัว คุณเป็นคนที่เข้าใจทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ แล้วก็ยึดนะคะเหนี่ยวในด้านของทางธรรมในจิตใจเนี่ยสูง เพราะฉะนั้นเป็นนักปฏิบัติได้เลย แต่เป็น ชาวบ้านธรรมดาทั่วไปไม่ได้แบบใส่ชุดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ภายในของคุณเนี่ยถูกฝึกอย่าง เข้มแข็ง ถูกฝึกอย่างมีวินัยนะคะ แล้วก็ถูกฝึกอย่างเข้มข้นมากๆเลยค่ะ เป็นพลังงานของนักปฏิบัติเลยนะ และขอดูพลังงานที่2นะคะ เป็นพลังงานของ Angel เป็นพลังงานไพ่พิเศษค่ะ คุณผ่านอะไรมามากมายนะ คำนี้อาจจะพูดได้ไม่มีเบื่อเลยนะ เพราะว่าคุณผ่านอะไรมาเยอะจริงๆ อาจจะมีความทรงจำนะคะที่เหมือนเป็นแฟลชอะเข้ามาในแนวความคิดของคุณบางครั้งก็แบบตัวคุณเองได้ย้อนกลับไปในวันวานในสิ่งที่คุณได้พบเจออะไรแบบนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยกว่าจะมาถึงคุณในวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย มันมีการไว้อาลัย มันมีการ เขาเรียกว่าเคลียร์นะคะ แนวความคิดของคุณนะคะ ที่มันทำให้คุณเห็น สิ่งต่างๆของความเป็นมนุษย์เนี่ยได้สูงมากขึ้นนะคะ เป็นการอาจจะกลับไปในอดีตของคุณนะคะ หรือว่ากลับไปแก้ไขอะไรบางอย่างที่ จะไม่ให้มันเกิดขึ้นในอนาคต ไม่ได้กลับไปแก้ไขอดีตนะคะ แต่จะทำให้ปัจจุบันหรือการแก้ไขของคุณ หรือการโต้ตอบครั้งเนี่ยของคุณเนี่ยมันมีความเชื่อมากขึ้น มีความศรัทธามากขึ้นค่ะ ขอดูพลังงานสุดท้ายและโอ้โห พลังงานแห่ง Temperance พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงขนลุกมากๆเลยนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สวยงาม เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เข้มแข็ง เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ มั่นคงแล้วก็ มีจิตใจที่มุ่งมั่นแน่วแน่นะคะการมองไปที่เป้าหมาย ที่ใหญ่นะคะแล้วต้องใช้ ก้าวเล็กๆในการก้าวเนาะเดินทีละก้าวแต่เป้าที่คุณตั้งไว้เนี่ยวีรู้สึกว่ามันสวยงามแล้วก็ ใช้จิตวิญญาณและความจริงในการเปลี่ยนแปลงนะคะเราดูสิ Temperance ไพ่ใบนี้สวยมากนะโอ้โหเป็นพลังงานคนที่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกนะเปลี่ยน ดีขึ้นได้อีกดีขึ้นได้อีกดีกว่าคุณในวันวานแบบได้อีกนะเป็นพลังงานของคนที่ไม่หยุดอยู่กับที่ก็คือแบบใครที่มาเจอคุณในวันนี้แล้วตัดสินคุณเลยอะเสียใจด้วยนะเพราะว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณไม่เคยเป็นคุณคนเดิมแม้แต่วันเดียวอะไรที่ดีขึ้นได้คุณคว้าไว้อะไรที่ ทำให้คุณเป็นมนุษย์อะแบบไม่สูญเสียการเป็นมนุษย์อาจจะช้าบ้างเร็วบ้างอะไรเงี้ย คุณไม่สูญเสียจิตวิญญาณของตัวเองแม้ว่าร่างกายของคุณจะพังแค่ไหนอะไรเงี้ยแต่พอแบบครั้งนี้เหมือนเป็นการตื่นรู้ที่แบบคุณสามารถรักษาสุขภาพจิตสุขภาพกายของคุณได้ด้วยนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีใครสามารถต้านทานได้จริงๆนี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอ story นี้ค่ะแล้ววีขอ3ใบถึงเหตุการณ์ของคุณนะคะถึง การแนะนำของพี่ไพ่ด้วยเนาะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะใบแรกพลังงานแห่ง6ดาบนะถึงเวลาที่ตัวคุณเองนั้นต้อง เงยหน้าขึ้นนะคะแล้วก็ยกใจของคุณขึ้นนะหมดเวลาของการ ไว้อาลัยหมดเวลาของการที่คุณจะต้อง ไม่เดินไปข้างหน้าแล้วนะ6ดาบเป็นไพ่แห่งการถอนชะงักหลังนะทุกคนมีอะไรที่เคยฉุดดึงรั้งคุณไว้ในอดีตตอนนี้มันเริ่มปลดพันธนาการนะคะให้คุณได้ไปข้างหน้าได้อย่าง ไม่รู้สึกว่าคุณจะต้อง เสียใจอะไรอีกแล้วเพราะว่ามันเสียใจไปหมดแล้วอะไรอย่างนี้นะคะพลังงาน6ดาบนะคะและต่อไปโอ้โห The Lover จริงๆแล้วพลังงานแห่งความรักกำลังจะเข้ามาปลดเปลื้องพันธนาการของคุณไม่ว่าจะเป็นความรักของเบื้องบนนะความรักที่คุณนะติดต่อกับเบื้องบนหรือแบบปรับเปลี่ยนตัวเองจนทำให้รอบกายที่คุณเจอเนี่ยก็ ดำรงไปด้วยความรักของเบื้องบนค่ะวิรู้สึกว่าพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอแรนดอมในวันนี้คุณพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพึ่งพาสิ่งที่บริสุทธิ์คุณพึ่งพาสิ่งดีงามมันจึงทำให้ครั้งนี้ไม่ว่าคุณจะเจอพายุร้ายอย่างไร ก็ทำให้คุณ ยังคงเป็นคุณเสมอแม้จะมีความทุกข์บ้างนะคะความสุขบ้างแต่ว่าคุณยังครองสันติสุขและความรักกำลังดำรงไหลล้นอยู่ในคุณซึ่งกำลังดึงดูดมาด้วยเนื้อคู่ที่ถูกจัดเตรียมไว้ผู้คนที่ถูกจัดเตรียมไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นกัลยาณมิตรนะคะวีรู้สึกว่าพลังแห่งความรักแท้ไร้เงื่อนไขกำลัง ไหลนะคะหมุนเป็นพลังงานรอบตัวคุณค่ะ ว้าว สวยงามมากๆเลย และใบสุดท้ายเป็น 7 เหรียญนะคะ เป็น Seven of Pentacles พลังงานของคนที่ อาจจะมีบางอย่างที่คุณจะต้อง ยอมแลกมัน ทุกอย่างมีราคาต้องจ่ายค่ะ แต่ว่าความรักที่คุณมีเนี่ยไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะ แต่สิ่งที่คุณต้องจ่ายก็คืออาจจะต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลุกขึ้นมาทำอะไรที่ต้องกระตุ้น ไม่ให้เนื้อหนังเราตายได้นะคะ ทุกคนให้มันมีชีวิต ให้มันลุกขึ้นมาเป็นมนุษย์ที่ดำรงชีวิตอยู่บนโลกใบนี้รู้สึกว่าถึงเวลาแล้วนะคะ ถือรองเท้าแดงด้วยชีวิตของคุณกำลังจะ เดินทางถึงเวลาที่ชีวิตของคุณต้องก้าวหน้าสีแดงคือความร้อนแรงหรือการปลดอิสระภาพเนาะแต่ก่อนที่มันหมายถึงการเสียเลือดเสียเนื้อได้ แต่เหมือนคุณต้องเสียอะไรไปบางอย่างนะ เราก็จะได้อะไรที่กลับมาแบบ คุ้มค่าแน่นอนนะบางคนอาจจะต้องเสียใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในความสัมพันธ์นะหรือว่าในการเงินการงาน รูปแบบที่ หนักหน่วงอะไรอย่างเงี้ยแต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่คุณจะเดินออกจากสถานการณ์แย่ๆพื้นที่แย่ๆแล้วก็ถ้าคุณอยู่ในพื้นที่แย่ๆคุณจะสามารถขยาย พลังศักดิ์สิทธิ์ของคุณที่ทำให้คุณสามารถครองตัวเองอยู่ในพื้นที่แย่ได้นะนี่คือพลังงานของนักปฏิบัติจริงๆค่ะเล่นแร่แปรธาตุแล้วก็มีความเข้าใจนะคะในทั้งด้าน Devil ด้านAngel เนาะด้าน ซาตานหรือว่าด้าน God นะคะแล้วก็เข้าใจความเป็นมนุษยธรรมด้วยค่ะ และไพ่ใต้สำรับเป็น Nine of Cups การปกป้องคุ้มครอง การตั้ง barrier นะคะ ขอบเขต boundary ในการจัดการจิตใจของคุณเข้มแข็งขึ้นมากๆเลย นี่คือยุค ใหม่ของคนที่ผ่านมาเจอ random ในวันนี้ คุณกำลังผงาดขึ้น คุณกำลังก้าวไปข้างหน้า คุณกำลัง on the floor ค่ะ ก็ยินดีกับการต่อสู้ที่ ไม่ได้ง่ายเลยวีเชื่อว่ามันมี สงครามด้านความคิด หรือว่าสงครามด้านกายภาพเนี่ยให้คุณได้ต่อสู้ที่จะต้องรักษาสันติสุขไว้ไม่ได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ผ่านมาเจอ random ในวันนี้คุณเข้มแข็งมั่นคง แล้วก็อ่อนโยนมากๆยินดีที่ได้เจอพลังงานของคุณ และนี่คือ STORY EP 3 ของคุณค่ะ ก็ครบถ้วนแล้วนะคะฝากทุกคนติดตามฝากทุกคนเป็นกำลังใจนะคะวี มี moisture balm นะทุกคนใครที่อยากอุดหนุนนะ สามารถมาอุดหนุนได้นะคะ เป็น moisture balm ขนาด 10 กรัมนะคะ ราคา 159 บาทนะ แล้วก็วียังรับให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็ตอนนี้ยังเปิดคอร์สรับสอนอ่านไพ่24 สามารถรีบมาลงเรียนได้นะ เพราะว่าเดี๋ยววันที่ 20 นี้เราจะเรียนกันแล้ว เหลืออีก 9 วันค่ะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจ แล้วก็ใครสนใจมาลงเรียนก็แอดไลน์มาได้นะคะ เดี๋ยววีจะทิ้ง ID ไลน์ไว้ให้นะคะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ